ช่างทำโลงอินโดโคตรรวยชั่วพริบตา อุกกาบาต ห้าสิบ ล้านตกทะลุหลังคาบ้าน ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนสื่อ เดลีเมล และ เดอะซัน ได้รายงานชะตาชีวิตของช่างทำโลงศพพลิกผันเป็นมหาเศรษฐีในชั่วพริบตา ภายหลังที่อุกกาบาตจากอวกาศมูลค่ามากกว่าครึ่งร้อยล้านบาทตกทะลุหลังคานอกบ้านริมห้องนั่งเล่นในเมืองโกลัง จังหวัดสุมาตราเหนืออินโดนีเซีย นายโจชัว ฮูตากาลุง อายุ สามสิบสาม ปีกำลังทำโลงศพถัดจากบ้านของตัวเอง ตอนที่อุกกาบาตนั้นตกลงมาทะลุหลังคาสังกะสีเป็นรูโบ และทะลุลงพื้นดินที่อยู่นอกบ้านลึกไป สิบห้า เซนติเมตร เขาจึงขุดขึ้นมาพบว่าอุกกาบาตยังอุ่นบางส่วนก็แตกหักเมื่อเจ้าตัวลองเอามือจับและนำเข้าไปในบ้านดู และนางโจชัวเข้าไปในบ้านดู และนางโจชัวก็ได้กล่าวว่าเสียงดังมากจนบางส่วนของบ้านนั้นสั่นสะเทือนไปด้วย เพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงต่างประสบเหตุการณ์ดังกล่าวเช่นกัน และได้แห่มาเยือนมาดูที่บ้านตนเพื่อส่องวัตถุหายากด้วยความสงสัย ตัว อุกกาบาตดังกล่าวเป็นหินขนาดลูกฟุตบอลน้ำหนัก สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม เนื้อในเป็นสีเทาเข้มและดำเต็มไปด้วยจุดสีอ่อนขนาดเล็ก แต่ที่น่าตกใจสุดๆที่อุกกาบาตหินก้อนนี้ก็คือมันมีคอนไดรต์คาร์บอเนตซึ่งเป็นชนิดที่หายากยิ่ง อายุเก่าแก่ราว สี่จุดห้า ล้านปี ซึ่งคอนไดรต์คาร์บอเนตนี้ราคากรัมละ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ สองหมื่นเก้าพัน บาท ดังนั้นมันมีน้ำหนักถึง สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม จึงมีราคาเท่ากับราว หนึ่งจุดแปดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ล้านบาท เทียบเท่ากับเงินเดือน สามสิบ ปีของนายโจชัวเลยทีเดียว ซึ่งนายโจชัวเผยจะใช้เงินส่วนหนึ่งในการสร้างโบสถ์ในชุมชนอีกครั้ง เจ้าตัวมีลูกชาย สาม คนจึงอยากให้มีลูกสาวเกิดมาตลอด และหวังว่านี่จะเป็นสัญญาณที่จะให้ผมมีโชคดีเพียงพอที่จะมีลูกคนต่อไปเป็นผู้หญิง ซึ่งข่าวที่น่าทึ่งทำให้จาเรต คอลลินส์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอุกกาบาตจากสหรัฐอเมริกาซึ่งมีบ้านพักอยู่ในเกาะบาหลี ต้องรีบเดินทางไปหานายโจชัวเพื่อครอบครองคอนไดรต์ก้อนนี้ให้ได้ เขาบอกว่าผมได้รับข้อเสนอสุดพิเศษให้ผมกระโดดขึ้นเครื่องบินไปซื้อหินอุกกาบาตท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ผมก็ได้ตัดสินใจสองทางระหว่างซื้ออุกกาบาตให้กับตัวเองหรือขายต่อให้นักวิทยาศาสตร์และนักสะสมอุกกาบาตในสหรัฐที่สนใจ ดีหรือไม่ ผมได้รวบรวมเงินมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็บินไปหาโจชัวผู้กลายเป็นนักเจรจาหลักแหลม นายคอลลินส์ได้กล่าวไว้ ก่อนหน้านี้นายคอลลินส์ได้จัดส่งคอนไดรต์ให้ผู้สั่งซื้อคือดรเจเพียเทคซึ่งเป็นหมอและนักสะสมอุกกาบาตที่อาศัยอยู่ในอินเดียนาโพลิส รัฐอินเดียนา และบริจาคให้ศูนย์อุกกาบาตศึกษามหาวิทยาลัยรัฐแอริโซนา เก็บรักษาในไนโตรเจนเหลวหลังพบชิ้นส่วนคอนไดรต์สามชิ้นในอินโดนีเซียเมื่อเดือนสิงหาคม และชิ้นหนึ่งก็ได้ตกในนาข้าวห่างจากบ้านของนาย